เราจะใส่ตัวห่วง ปรับคุณเรียกว่าห่วงปรับสายยกทรงนะคะไอ้ตัวเนี้ยค่ะเราสามารถเอาไปไว้ตัวเสื้อแผ่นหลังก็ได้หรือเอาไว้ข้างหน้าก็ได้แล้วแต่เรานะคะพอดีมีอยู่สองสีนะคะขาวกับดำถ้าเราจะ เอาตัวปรับแนวปรับไว้ข้างหน้าเหมือนเสื้อในที่เราใส่ทั่วไปค่ะ ก็จะเอาตัวนี้ไว้ข้างหน้าอย่างนี้พอดีตรงนี้ครูจะคุ้นครูก็เลยเล็มผ้าทิ้งไปละเดี๋ยวจะเย็บยึดไปเลย
โทษโทษโทษ
ค่ะเวลาเราจะนี่เราก็ยึดไว้แบบนี้ค่ะ เราไม่อยู่หรอกต้องเย็บยึด แล้วเราถึงค่อยไปเก็บริมผ้าข้างบน วิธี ใส่ก็คือปกติแล้วถ้าใช้อันนี้ค่ะครูจะไม่ให้เยอะนะประมาณ5 เซน สอดห่วงกลมๆเนี่ยค่ะก็จะมีตัวกลมกับสี่เหลี่ยม ตัวสี่เหลี่ยมจะไปอยู่ที่สายด้านยาว ตัวนี้ ไปหยิบแผ่นหลังเมื่อกี้มาด้วย อันนี้ค่ะสอดเข้าไป ครบครึ่งเลย บางคนก็โผล่เยอะบางคนก็โผล่น้อยแล้วแต่เรา เสร็จแล้วเราก็ทบนี่ค่ะอันนี้มันใช้ได้ทั้งสองด้านแล้วเราไม่ต้องกังวลละแล้วก็วางให้ตรงกับตำแหน่งที่เรา จะวางสาย ทบเข้าไปวางให้เสมอใครไม่สามารถเอามือจับแล้วก็เย็บได้แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัดหรือเนาก็ว่ากันไป บางคนทำทุกอย่างก็เย็บไม่ได้บางคนไม่ต้องทำอะไรสักอย่างก็เย็บได้เนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถ ไม่บังคับแล้วก็ไม่นี่นะคะเอาเท่าที่เราทำได้บางคนบอกหนูไม่ชินกับการเนาอันนี้แล้วแต่ ส่วนครูไม่ชินสักอย่างค่ะ แต่ครูทำได้ทุกอย่าง ยึดเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วข้างหน้า จบสำหรับการยึดห่วงกลมใส่กับตัวเต้าด้านบน อันนี้จะเป็นสอดสั้นๆ อันนี้ครูจะเก็บริมนะคะ
อืมค่ะ
จะถ่ายไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ใครจะถ่ายก็ถ่ายเดี๋ยวครูจะเก็บ เพราะเดี๋ยวครูจะได้สอนวิธี อันเนี้ย ขอเล็มนิดนึงอย่าเพิ่งเย็บ เสร็จเรียบร้อยแล้วครูจะไปต่อตรงกลางมันจะมีรอยต่อยาวผ่านนี้ งั้นเราทำได้หลายวิธีถึงแม้ว่าจะ เป็น จริงๆว่าจะทำสันทบแต่ผ้าเขามันแคบก็เลยต่อกลาง อ่ะ อันนี้ก็ครูก็จะเย็บเหมือนที่ครูเย็บชิ้นหลังเมื่อกี้ค่ะเพราะว่าครูเล็มผ้าออกแล้ว เราก็ดูด้วยนะผ้าเฉลียงถ้าอันที่มันแหว่งแล้วก็เอาไว้ข้างบนเพราะเวลาตลบมันจะหลุดไป วันนี้มือสกปรกเลยเปื้อนไว้บอร์ดแต่เช้า ครูก็จะวางชิดริมเหมือนเดิมค่ะ ใครไม่มั่นใจก็เนาแต่ครูขี้เกียจเนาเพราะถ้าเนาครูก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะวัน นั่งเนาทั้งวัน วางชิดริมแล้วก็ ใช้ขา control เอา อันนี้มันโค้งนะคะ เต้าครูวาดเต้าโค้ง ไม่ได้วาดเป็นเหลี่ยม ปักตรงให้ตรงกลาง เอามือช่วยนิดนึง ยกตีนผีขึ้นแล้วก็หมุน ก็จะเลี้ยวตามค่ะ ตรงนี้จะมืดนิดนึงแล้วครูก็ดันเย็บผ้าคุ้นมืดด้วย โอ้ย เบี่ยงไปแล้ว ขอถอยหลังนิดนึง ถ้ามีคนถ่ายให้